สวัสดีครับ เรามาอยู่กับเกม Collect All Pets นะครับ ตอนนี้นะครับผ่านมา สาม สัปดาห์แล้วนะครับ ผมจะมาอัปเดตความคืบหน้าของผมนะครับ เนื่องจากผมเข้าเหมืองไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ยักษ์ ยักษ์ขาวผมตอนนี้เต็มแล้วนะครับ แล้วก็ยักษ์เขียวก็เต็มแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมาขุดยักษ์สีน้ำเงินนะครับ แต่ว่าเมทัลลิกผมตอนนี้ เมทัลลิกสีน้ำเงินยังไม่เต็มเลยนะครับ ผมก็เลยจะมาฟาร์มเมทัลลิกสีน้ำเงินต่อนะครับ เพื่อให้มันเต็มก่อนนะครับ แล้วก็ผมถึงจะไปทำยักษ์ฟ้าต่อนะครับ ตอนนี้นะครับ ยักษ์ผมตีไปได้ สี่ร้อยหนึ่ง คะแนนแล้วนะครับ ซึ่ง common กับ uncommon นี่เต็มหมดแล้วนะครับ damage ตอนนี้นะครับ ประมาณ หกล้านสองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะมาฟาร์ม อ่า เมทัลลิกของสีน้ำเงินนะครับ โดยที่ผมจะใช้ อ่า เดี๋ยวให้ดูสถิติผมก่อนนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ตอนนี้ การขุดอยู่ที่ หนึ่งในสองหมื่นสี่นะครับ ขุดหาเมทัลลิกนะครับ แลบที่ผมใช้นะครับ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ อ่า ใครอยากอัพอัพตามได้นะครับ เอาไว้สำหรับหาเมทัลลิกนะครับ จะเป็นทองแล้วก็โคนนะครับ แล้วก็เน้นดาวแล้วก็ damage นิดนึงนะครับ แล้วก็มาทองแล้วก็โคน ที่เหลือก็จะเป็นเน้นเมทัลลิกเลยนะครับ ถ้ามีเมทัลลิกนี่อัพ อัพไปก่อนเลยนะครับ โชคเมทัลลิกนะครับ อันนี้ไม่รู้จะอัพอะไรนะครับ ก็เลยมาอัพโชคของหิน stone นะครับ อันไหนมีเมทัลลิกนี่ผมอัพเต็มหมดเลยนะครับ ค้นหาเมทัลลิกใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับ เต็ม จะประมาณนี้นะครับ แล้วการหาของผมคือผมจะปิด อ่า ปิดโชคตรงนี้เลยนะครับ ปิดโชค โชคไข่นะครับ แล้วก็โชคฟิล ฟิลลักนะครับ เพราะว่าต้องการหาสีน้ำเงินล้วนๆเลยนะครับ ส่วนกำแพงผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ ดูข้างในก่อนนะครับ ข้างในก็ยังเป็น สิบเจ็ดจุดห้า อยู่นะครับ โชคนี้เป็นหกนะครับ โชคไข่ อันนี้เป็น ศูนย์จุดหก เวลาผมใช้ตีนะ ผมจะอัพ status ประมาณนี้นะครับ เอาแค่โชคเพนตาเนี่ย เอาคูณห้าไว้แค่นี้นะครับ แล้วผมก็จะขุดไข่ตัวนี้ขุดตัวนี้นะครับ ซึ่งมันใช้ สามสิบ บี นะครับ ตอนนี้ผมได้ทองต่อ ต่อวินาทีนี้ประมาณ สิบห้า สิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเวลาตีตรงนี้มันจะได้ อ่า พอดีนะครับ มันจะคูณสองเข้าไป เราก็เพราะว่าเราตีช้านะครับ เราไม่ได้ตีเร็ว ความเร็ว ศูนย์จุดหก นี้จะประมาณแบบ พันพอดีนะครับ จะได้เหมือนคูณสองนะครับ ดังนั้นเราพยายามหาเงินให้คูณสองกับตัวที่เราหาได้นะครับ อย่างเงี้ยผมหาได้ยี่สิบเจ็ดนี่เกือบเท่านี้เลยนะครับ แต่ว่าทองของเราก็ยังคงอยู่นะครับ จะไม่เสียไปมากนะครับ แต่ถ้าผมมาตีตัวนี้นะครับ มันจะห่างกันเยอะนะครับ ทองของเราก็จะลดเยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไปฟาร์มที่เทือกเขานะครับ ถ้าผมมาปล่อยที่นี่มันก็จะเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้ผมฟาร์มเทือกเขาเพื่อที่จะหา อ่า คริสตัลแปลกใหม่นี่นะครับ เพื่อทองจะได้เยอะๆนะครับ นี่นะครับ นี่ถ้าคริสตัลคะแนนคริสตัลแปลกใหม่เราเยอะขึ้นเนี่ย มันก็จะไปคูณกับ คูณกับทองเนี่ยนะครับ ทองเราก็จะหาได้เยอะขึ้นนะครับ พอหาทองได้เยอะขึ้นแล้วเราก็จะได้ตีง่ายขึ้นนะครับ เราไม่ต้อง เราจะได้ อ่า เลือกไอเทมคูณได้เยอะๆขึ้นนะครับ ทำให้หาของได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกำแพงฝั่งนี้นะว่าอัพอะไรไปบ้างนะครับ โชคยักษ์นะครับ ตอนนี้คูณ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสาม นะครับ ผมก็จะกดเพิ่มอีก กดได้อีกนะครับ เป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสี่ แล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะเน้นโชคยักษ์เป็นหลักนะครับ ที่เหลือก็บวก สี่เปอร์เซ็นต์ ไข่โชคนะครับ แล้วก็คูณ หนึ่งจุดหนึ่งสามเจ็ด โชคเมทัลลิกนะครับ โชคสองแสนก็ยังไม่ได้อัพเท่าไหร่ เป็นคูณ หนึ่งจุดศูนย์แปดสอง นะครับ ทองนี่ก็อัพเพิ่มมาหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องการทองนะครับ ในการฟาร์มไข่นะครับ ก็จะคูณ หนึ่งจุดหนึ่งสามหก นะครับโชคโลหะตอนนี้ผมหยุดอยู่ที่ หนึ่งห้าสาม นะครับ ก็จะปล่อยไว้แค่นี้ยาวๆเลยนะครับ ส่วนแม่เหล็กนี้ก็บวก สองร้อย นะครับ โชคสองแสนตอนนี้ผมอัพมาเป็นคูณสามแล้วนะครับ สามถ้วนเลยนะครับตอนนี้ ส่วนกำแพงฝั่งพวกนี้จะอัพเต็มหมดแล้วนะครับ บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม่เหล็กก็แปดร้อยเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ความเร็วก็เป็นเจ็ดสิบห้าเต็มแล้วนะครับ ส่วน damage นะครับ ตอนนี้อัพเพิ่มมาเป็นสี่หกห้าแล้วนะครับ มันใช้เยอะมากนะครับตอนนี้ ตอนนี้อัพทีหนึ่งใช้หกร้อย คิว ดี เลยนะครับ ส่วนในห้อง ห้อง rebirth นี่เต็มหมดแล้วนะครับ ส่วนโชคโคนผมยังอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่ได้อัพเพิ่มนะครับ ส่วนในโรงงานนี้เต็มหมดแล้วนะครับ เรามาดูเหรียญตาที่ได้นะครับ ก็จะเป็นบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทองนะครับ บวก สามสิบ วิ่งเร็วนะครับ แล้วก็บวก ห้าสิบ อัตราการ drop นะครับ บวก ห้าสิบ แม่เหล็กนะครับ บวก หกเปอร์เซ็นต์ ไข่โชคนะครับ แล้วก็คูณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนโชคสองแสงนะครับ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของคริสตัลแปลกใหม่นะครับ แล้วก็คูณ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ของคะแนนเมทัลลิกนะครับ แล้วก็คูณ หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ ของ อ่า คะแนนยักษ์นะครับ แล้วก็โชคเงาวาวนะครับ คูณ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับ ตอนนี้หาได้ ห้าตัว ได้สามตัวแล้วนะครับ ที่เหลือยังไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ไอตัวมันวาวผมก็จะมีตัวนี้นะครับ damage มันจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยนะครับ คูณสองไปเลยนะครับ ของของตัวมันนะครับ อย่างตัวเคียวเนี่ยเป็นสี่แสนนะครับ พอผมได้ไอ้เงางามมาเนี่ยปุ๊บกลายเป็นล้านเลยนะครับ เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับ ผ่านมาสามสัปดาห์นะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับ ผมก็จะหาเจ้าไข่เมทัลลิกไทเทเนียมสีน้ำเงินให้เต็มก่อนนะครับ แล้วผมถึงจะไปฟาร์มยักษ์สีฟ้าต่อนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารอชม อี พี หน้าต่อไปนะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ